ก็ เป็นวันเกิดของตัวเองนะครับ ครบ 66 ปีเต็ม วันนี้ก็ ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่า อยู่บ้านนี่แหละ ITF แล้วก็ มานั่งทำวิดีโอนิวซีแลนด์นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวนอนเร็วหน่อย ตื่นเช้าแล้วก็ อาจจะไปทำบุญกับออย พอเย็นก็กินข้าวกับ ที่บ้านก็คือครอบครัว ก็จะมีลูกบุญธรรมคนโตทาทา มีลูกสาวคนโตอีฟ น็อตทาน ซึ่งเดินได้แล้วตอนนี้ เอเจลแล้วก็ออย หญิงจะมาแซมด้วย แล้วก็มีพินิจแค่นั้นนะครับ ที่ร้านเราเต็งตรงอโนมานะครับ มา
ปีนี้ไม่มีอะไรจะให้
ของขวัญ เราจะ
ของขวัญที่ดีที่สุดคือ ความรักและความซื่อสัตย์โอเค
โอเคขอบคุณมาก
เศรษฐกิจไม่ดีอะเนาะปีนี้
ใช่ก็ ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะพรุ่งนี้มีเค้กนี่
โอเค
หรือสั่งเค้กประมาณ
ก็ วันเกิดฉลองกันสองคนที่ ITF
เดี๋ยวผมไปพัทลุงก่อน
Happy birthday to
You the second.
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday.
Okay.
Happy birthday.
Thank you. Love you.
อะไรนะคะ
How old are you again?
66 now.
No.
Full 66.
Double digits.
ไม่มีค่าใช้จ่าย
I'm gonna be 67 from now on.
รบกวนฝากไว้กับยามหน้าลิฟต์ได้ไหมคะ
Okay? Okay.
Happy birthday. We have eating tomorrow.
Now, yeah, Peter will come too.
โอ้
วันเกิดวันนี้ มาห้างมิตรทาวน์ก่อน เพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ซื้ออาหารแมวถวายพระ ฟังดูตลก แต่ก็เรื่องจริงว่าพระมีแมวต้อง50-60 ตัว ว้าว มากินกัน3 คนก่อนนะ อะไรนะตอนนี้ สั่งบะหมี่ แล้วก็เส้นเล็กแล้วก็เส้นเล็ก เอาหมดเลยเหรอ
คือยูสั่งถ้วยใหญ่ก็ได้นะ
ลองกินบะหมี่ดู ก็อร่อยดีนะ แต่ไม่เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินเส้นเล็ก I finished my first meal on my birthday all. เป็นวันเกิดนะฮะ มาทำบุญ
อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวาย สังฆทาน ของข้าพเจ้า ให้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งสังฆทาน เพื่อทำบุญ เสริมบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อให้เกิดประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน สุขภาพที่แข็งแรง แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ขออุทิศส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับ และอโหสิกรรม ไม่มีกรรมต่อกัน ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ จงได้ดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศก และโรคภัย มีอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณสมบัติ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อ่ะถวายเลยตามนี้ก่อน
ถวายอันนี้
ดีมาก ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุอายุวัณโณ น้ำไปเทก่อนเดี๋ยวมาคุยกัน
เยี่ยม ขึ้นไป
รวยแล้วรวยอีกอธิษฐานจิตของ กับปู่พวงนาคบาศนะขอพรเลย นะรวยรวยเลย ไปไหนกันมาเลยตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลยเหรอ
ครับ
เยี่ยมมาก
ปีนี้อยากมาหาหลวงพ่อ อยากมาหาพระที่สนิท
ดีสบายใจ
เรา นั่งรถไฟฟ้านะไปอโนมาโฮเทลเหล่าเต็งนะเพราะว่าขืนขับรถนี่ไปไม่รอดแน่ อ้าวไหวไหมไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ ทำไมวิ่งอย่างเดียว
56 ฮะ ออกกำลังกายไง กี้อยู่ในแท็กซี่แท็กซี่เขาบ่นไม่มีเงิน เลยให้เขาไป100ได้ยินเนาะ สงสารเขา เขาถูกรถถูกยึดด้วยนะรถเขา
ใคร
นั่งรถไฟฟ้ามา ลงสยาม จำไม่ได้ว่าจะต่อไป ไอ้เพลินจิตอะไรชิดลมยังไงเดี๋ยวให้แองเจิลพาไป นี่หูหนาตาเลอทั้งคู่
ถ่ายอะไร
นี่ เอาเค้กไปด้วย ต่อรถไฟฟ้าสยามชิดลมหนึ่งสถานีนะ
ชิดลม
ชิดลม มองชิดลมแต่เห็นป้ายชิดขวาเอ๊ะลงผิดหรือเปล่า ก็ลงไงดี เอ๊ะลงไงดี โอ้แฟนชูฮัทเพียง เป็นวัน เกิดที่เป็นสิงหาที่แบบ สิงหาที่ร้อนนะเนาะ นี่ครับจากการ นั่งรถไฟฟ้าเห็นไหม เป๊ะ โอเคไม่งั้นเราก็จอดตรงนี้ นี่ถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมงนะ แท็กซี่100รถไฟฟ้า56 บาท ของโจไม่เสีย มาก่อน โอเค ก็ดีกว่ามาสั่ง
พี่หญิงถึงไหนแล้วเนี่ย
ลูกค้าเรามาเสร็จนะคะ
What?
Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะพาแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
โอเค
ไปเร็ว ไปเร็วจูงมืออากงแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
เอาไป
อากงไงลูก อากงไง
มาปล่อยได้มากัน ไปเลยอ่ะ กลัว กลัวใช่ไหม
นี่ กับข้าวของไทย
ขอดูเล่มนี้นะ You like this one นะ You like this one นะ ชอบอันนี้อ่ะเขาฟัง เฮ้ยพี่
โอ้โหโอเคโอเคป๊าป๊าไม่ไป ไม่ไปไม่ไปแล้วไม่ไป
ไอ้นี่ ซื้อเค้กหนึ่งกล่อง ซื้อ อยู่ต้องดูที่สว่าง ไปเลือก ทำไมมันปวด
ปวดตอนนี้มัน เนี่ยข้างซีกเนี่ยนอนตะแคง
จะดีนั่งด่าผมให้ยัง
ได้กินข้าวเหรอ ยัง
จับไว้ก่อน จับไว้ จับไว้ประกันตัว
อยากไปประกันตัวเหรอ เป็นบอดี้การ์ด
ว่า
แต่ง บาง
มันเชื่อปามันจะ2 อาทิตย์ผมไปนั่งจีน ใช่ไหม เราไปแนะนำว่าเอ้ยไปขอวีซ่า ไม่ตาแบบเฮ้ยอะไรวะ ต้นเลยนะ โอ้ย แวบ แวบเลยแวบ
เขาเห็นกล้อง เขาเห็นกล้องเขาก็จะหยุดทุกอย่างใช่
โอ้
เขาจะไม่ทำตัวปกติ
เหรอ
มันคือ small iPhone
I call you pig. Someone in a stable. Did you hear that big Here. This one is
It's disabled.
Oh, okay.
It's resting.
Resting. Horse. See the horse? Cow. Okay. That's a pig. Now, what's this? A horse.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยว
Happy birthday to you.
ครับ Thank you. Thank you. อ๋อตรงนี้มีสิวพอ
เอาเลยจ้า
Happy birthday ค่ะ เพิ่มไซส์ค่ะปีนี้เพิ่มไซส์ นี่เป็นลาย
โอ้โหมีหน้าด้วย
แกะ แกะดูได้นะแกะดูได้
มีหน้าด้วย
แกะดูได้ค่ะ
การ
แกะดูแกะดู
ด้วย
ดูได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้
กลม
ไหนหญิงแกะดูได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้
หน้าเนียนเลยนะ
ใส่ไม่ได้เปลี่ยนต้องลดหุ่นค่ะ
เหมือนทา foundation มา
อ่า
ไหน โชว์ซิ
อันนี้
ทำไมดูตัวเล็ก
2XL ต่อปีหน้าขอเป็น 3X เลย
ย้อนหลังปีที่แล้วอันนี้ของปีนี้
เดี๋ยวใส่เลยไหม
ใส่เลยสิ
อ่า
อันนี้เป็นสไตล์สีน้ำค่ะ
คนละแบบกันเหรอ
โอ้โห ตัวมันละ
อบอุ่นมากเลย ออกแบบเหรอ
ทำเองค่ะทำเอง
โอ้โห นัวมั้ง
ชอบไหม
ไหนยังไม่เห็นเลย โอ้โห อันเนี้ยรู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
ไหนของแอมเบอรี่
ลืมให้ของเอมิลี่ หลอกลืมให้ของเอมิลี่เอมิลี่
ลุงดุลนี่เขาวาดเองนะ วาดเหมือนแล้วเขามีแบบไหมหญิงตอนเขาวาดเขามีแบบไหม
เอาให้ทานดูสิ
เขาคิดจินตนาการเลย
คิดเองเสื้อคุยเขาขอแบบเฉยอะขอแบบเสื้อคุย
เก่ง
เออ9 ขวบ9 ขวบ
ขนจมูกด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวเอารูปนั้นให้ดู โอเค โหผมขาวไปครึ่งซีกเลย
ตอนยังไม่ยอมตอนยังไม่ยอม
อันนี้กลับไปย้อมใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไฟ จังหวะไฟไม่มีบ้างหลัง อันนี้
อันนี้
อันนี้ โอเค thank you you give me
เล่นได้เลยลูก
แล้วนี้อันนี้จากรูปไหนก็ไม่รู้ จำไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเลย
อันนี้เป็นรูปที่หนูตั้งเฟซบุ๊กรูปแรกเลย
อ๋อ โอเค อันนี้คือดูมาม้าไง
เดี๋ยว
จังหวะพอดีเลย
ดูวิธีหั่นเค้กนะคะ หั่นเค้กยังไงให้ไม่ถูกต้อง
อย่างนี้นะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ โอเคป่ะ
เย้มาโชว์มาโชว์
เดี๋ยวมันจะเละ
ที่เหลือคนหั่นเป็นหั่นต่อ
หั่นไปยังไง เขา อันนั้นเป็นซาลาเปา
เป็นวันที่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นเร็ว
เรากลัวมัน เรากลัวมันไม่เกิด
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อไหร่จะวันเกิดเรา
แต่ยัง
เป็นไงบ้างคะ
หอม เป็น ไม่ได้กินเงินกินทองอ่ะ ไม่ใช่นักการเมือง
วันนี้ได้รับแจกทอง
บ๊ายบายโกงโกงก่อน
ไปโกโก้ไปโกโก้
บ๊ายบาย
ตาจะหลับ
ไปหลับแล้วขึ้นรถหลับแน่
นี่ไปหัดเดินเร็ว
You got money prize.
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นวันเกิดที่กลับมาเร็วมากตี 1:10 เพราะว่า ไปคิงสองแล้วก็ น้องๆมากันหมดฮะพอลเจมส์ควาน วอลเบิร์ตอัลเบิร์ตดิราชนีโอ โอ๊ตก็มา ทีนี้ออยดื่มเร็วไปหน่อย ก็เลยมึนเร็วนะฮะ ก็มีพอซื้อ เจคอบคริกให้ โอ๊ตไปซื้อมิเชลลินช์อะไรพวกนี้นะฮะ ดื่มได้แป๊บเดียวก็เลยต้อง นั่งแท็กซี่กันกลับมา เดี๋ยวมาทำงานต่อครับ ก็สุขสันต์วันเกิดตัวเองนะ 66 ปี วันนี้วันที่ 5 สิงหา ทำงานกันต่อครับ วันนี้แองเจิลให้ของขวัญ เป็นการ์ดนะครับ เขียนว่า Dad when you look at all the candles on your cake, don't think about how old you are.
ส่วนตรงนี้เขียนด้วยลายมือแองเจิลนะครับ ในฝั่งซ้ายมือว่า Happy birthday, Daddy. 66 on the candles today. I wish you all the best and hope you stay with me for a long time and until I get married and have kids of my own like Eve. Don't overwork yourself so much anymore, Dad, and don't stress too much. Get healthy and live a good long life. I be turning 20 soon. The next decade for me. I like to say thank you so much for all that you have done for me these 20 years and more that you will do, and I'm very grateful. I love you very much. Once I finish my education, I hope to be able to repay you to the best I can. Think about all the money you save on electricity. Yes. Happy birthday. I love you forever to the other galaxy and back. Your very cute daughter, Angel. And I love you too, Angel. You, my loveliest daughter. I love you and PE the most in my life, okay? And that's from your dad, okay? Love you all, P. Eve, and you. You are the only two children I love the most in my life.